Hello everyone, good morning again.
อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนนะคะ
Well, today will be another wonderful day in the favor and blessings of God.
วันนี้ก็จะเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของเรานะคะซึ่งเต็มไปด้วยพระพรและก็ความโปรดปรานของพระเจ้า
Now you might be thinking, how's that gonna happen?
คุณอาจจะสงสัยก็ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
But that's called faith.
นี่แหละที่เราเรียกว่าความเชื่อไง
We say that, we think like that because the Word of God says so.
เราเลือกที่จะคิดแบบนี้เลือกที่จะพูดแบบนี้เพราะเรารู้ว่าถ้อยคำของพระเจ้าก็ได้กล่าวเอาไว้แบบนี้
And so let's begin the day with the Word of God.
ให้เราเริ่มต้นวันใหม่ของเราด้วยถ้อยคำของพระเจ้ากันนะครับ
Let's begin the day with faith.
และให้เราเริ่มต้นวันใหม่ของเราด้วยความเชื่อ
Let's begin the day with the right mindset.
ให้เราเริ่มต้นวันใหม่ของเราด้วยความคิดที่ถูกต้อง
So it's a joy for us to bring a fresh word from God's Word, uh, from our home.
ก็เป็นความชื่นชมยินดีของเราอยู่เสมอนะครับที่มีโอกาสแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าที่มีความสดใหม่ทุกๆวันแต่วันนี้เนี่ยเราแบ่งปันจากบ้านของเรานะครับ
I want to share with you from Genesis one thirty-one today.
วันนี้นะครับผมก็อยากจะแบ่งปันจากข้อพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสามสิบเอ็ดนะครับ
You know, this is part of the story of, uh, creation.
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวของการทรงสร้าง
Now here it says in Genesis one thirty-one
แล้วในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสามสิบเอ็ดได้บอกว่า
that God saw everything that He had made, and indeed it was very good. So the evening and the morning were the sixth day.
พระเจ้าได้มองดูทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นและพระองค์ก็เห็นว่ามันดีมากมีตอนเย็นและมีตอนเช้านี่คือวันที่หก
So this is the last day of creation, actually.
จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ของวันสุดท้ายในการทรง สร้างนะครับ
Remember, God created everything on, uh, in six days, and on the seventh day, God rested.
จำได้ไหมครับว่าพระเจ้าได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยในช่วงเวลาหกวันและวันที่เจ็ดพระองค์ก็ทรงหยุดพักจากพระราชกิจของ พระองค์
You know, not because God was tired,
แต่ไม่ใช่เพราะพระเจ้าเหนื่อยนะ
but because the work of creation is done.
แต่เป็นเพราะว่าการทรงสร้างทั้งหมดของพระองค์เสร็จแล้ว
Right? Anyway, so here it says
และในข้อนี้ได้บอกว่า
that God saw everything He had made.
พระเจ้าได้ทรงเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น
Right? Notice everything God had made.
เห็นไหมครับในข้อนี้บอกทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น
Everything means <laughs> everything.
ทุกสิ่งหมายถึงอะไรก็หมายถึงทุกสิ่งไง
Right? And then he said, indeed, it was very good.
และพระองค์เห็นว่ามันดีมาก
You know, this may sound simple,
มันอาจจะฟังดูแบบเฉยๆอ่ะมันง่ายไป
but this is a very, very deep theological truth, actually.
แต่จริงๆถ้าเราใคร่ครวญดีเราจะเห็นว่าในข้อนี้ได้บันทึกหลักความเป็นจริงเกี่ยวกับพระเจ้าเอาไว้
Because this actually reveals the heart and the nature of God.
เพราะว่าจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้เปิดเผยให้เราเห็นหัวใจและลักษณะนิสัยของพระเจ้า
And it also reveals God's will and plan for planet Earth and all living beings.
แล้วก็ได้เปิดเผยให้เราเห็นได้ ให้เราได้เห็นถึงแผนการของพระเจ้านะครับสำหรับสิ่งมีชีวิตแล้วก็รวมไปถึงเราด้วย
You know, there's so many scriptures that reveal to us that God is absolutely good.
มีข้อพระคัมภีร์มากมายที่บอกกับเราว่าพระเจ้าเนี่ยทรงแสนดีมาก
So He created this physical world
พระเจ้าก็เลยสร้างโลกนี้ขึ้นมา
so that this physical world, every living being can experience His goodness.
เพื่อที่สิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้จะได้รับประสบการณ์กับความดีของ พระองค์
You know, this physical world
โลกใบนี้นะครับ
was created by a good God.
ถูกสร้างขึ้นมาจากพระเจ้าผู้ทรงแสนดี
And that's why he said, when he saw everything he created, it was very good.
และนี่คือเหตุผลที่บอกว่าเมื่อพระเจ้าได้มองเห็นทุกสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นพระองค์ก็เลยบอกว่ามันดีมาก
In other words, it's, we can safely say this, that there was nothing bad in creation originally.
และเราก็สามารถพูดได้แบบนี้นะครับซึ่งถูกต้องมากเลยว่าในการทรงสร้างของพระองค์ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียวที่เลวร้าย
You know, the world that we see right now
โลกที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้
does not reflect the original creation of God.
ก็ไม่ได้สะท้อนออกมาเกี่ยวกับการทรงสร้างดั้งเดิมของพระเจ้า เลย
And we know that because of the fall of Adam,
เราก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันเป็นเพราะการล้มลงของอาดัม
this is now a fallen earth.
ตอนนี้โลกใบนี้มันก็เลยเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ดี
And so there are many things happening, there are many things in this world that it was not the original plan of God.
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในโลกนี้แล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มาจากภาพดั้งเดิมที่พระเจ้าได้ทรงสร้างเอา ไว้
So, so what I want to say is this.
สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณตรงนี้เลยก็คือ
We cannot look at a fallen world and determine God's heart and God's will.
เราไม่สามารถมองดูในโลกที่เสื่อมทรามลงทุกๆวันแล้วเอาสิ่งเหล่านี้มากำหนดถึงหัวใจหรือว่าแผนการจุดประสงค์ของพระเจ้า
We cannot interpret the nature of God by looking at the fallen world.
เราไม่สามารถมาตีลักษณะนิสัยของพระเจ้าได้โดยดูจากโลกที่เรียกว่ากำลังเสื่อมทรามลง
If we want to correctly interpret and understand the will, the nature, and the plan of God,
เพราะถ้าเราอยากจะตีความหมายเกี่ยวกับลักษณะนิสัยหรือว่าแผนการจุดประสงค์ของพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง
we must look at the original creation before the fall.
เราต้องย้อนกลับไปดูที่การทรงสร้างดั้งเดิมนะครับก่อนการทำผิดของอาดัม
So you see here that everything was created good before the fall.
คุณก็จะเห็นว่าทุกอย่างถูกที่ถูกสร้างขึ้นเป็นสิ่งที่ดีมากอันนี้คือก่อนการทำผิดของอาดัม
Now this is a very important foundation for us,
และตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญมากๆสำหรับเรา
that God is absolutely good.
ที่พระเจ้าทรงแสนดีจริงๆและพระเจ้าก็ทำแต่สิ่งที่ดี
And God always does good things.
เท่านั้น
And God only creates good things.
และพระเจ้าเองก็สร้างแต่สิ่งที่ดี
You know, this, like I said in the beginning, this world and everything in it is actually supposed to reflect the goodness of God.
อย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้มันควรจะสะท้อนออกมาถึงสิ่งที่เป็นความดีของ พระเจ้า
You know, the reason I'm, I'm sharing this this morning is because
และเหตุผลที่เช้าวันนี้ผมได้แบ่งปันความจริงตรงนี้นะ คะเพราะว่า
it, it's so easy for us to, you know, when we experience bad things,
เพราะเมื่อตัวเราเองได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่ไม่ ดี
uh, when we see so much suffering and problems in the
เมื่อเราเห็นปัญหาหรือความทุกข์ยากลำบากความทรมานมากมายเกิดขึ้น ในโลก
that we, we forget the goodness of God.
เราก็อาจจะลืมเรื่องความดีของพระเจ้า ไป
We stop trusting in the goodness of God.
เราเองก็คงจะไม่อยากวางใจหรือว่าเชื่อในในพระเจ้าอีกแล้ว
We stop expecting the goodness of God in our lives.
เราก็ไม่อยากจะคาดหวังว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ของเรา
You know, and when you come to that place, that's the exact place the devil wants you to be in.
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มคิดแบบนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังตกไปอยู่ในจุดที่เรียกว่ามารมันต้องการจะล่อลวง คุณ
That you don't see God as a good God.
คือคุณไม่ได้เห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดีอีกต่อไป
That you don't expect the goodness of God anymore.
คุณก็ไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะได้เห็นความดีของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตอีกแล้ว
Actually, that's a place of bondage.
อันนั้นมันเป็นที่ที่จะทำให้คุณเนี่ยตกไปเป็นทา สนะครับ
So, so this is the reason I'm sharing with you
และนี่ก็เป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันความจริงนี้กับ
that,
คุณ
that this world right now
ว่าโลกของเราในปัจจุบัน นี้
does not correctly reflect God's heart in the original plan.
ไม่ได้เป็นการสะท้อนออกมาถึงหัวใจหรือว่าแผนการดั้งเดิมของพระเจ้าเลยนะ ครับ
All right, so God is a good God.
พระเจ้ายังไงก็ยังเป็นพระเจ้าที่แสนดีอยู่
But, but, but think about this.
แต่คุณลองคิดดูนะครับ
Even when the world is fallen,
ถึงแม้ว่าโลกใบนี้มันจะเสื่อมทรามไป
God's creation is so powerful
การทรงสร้างของพระเจ้ายังมีพลานุภาพ มหาศาล
that there are still good things in the earth.
มันก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่ในโลกนี้ของเรานะ
You know, we can still plant things and things grow for our food.
เราก็ยังสามารถที่จะปลูกพืชผักอะไรลงไปแล้วมันก็เติบโตเก็บผลผลิตกินได้
There's still water for us.
ก็ยังมีน้ำไว้ให้ สำหรับเรา
You know, there's still oxygen in the earth.
มันยังมีอากาศไว้ให้เราหายใจในโลกนี้
There's still beautiful beaches.
มันก็ยังมีทะเลมีชายหาดสวย
There's still beautiful mountains and waterfalls.
ๆยังมีภูเขามีน้ำตกที่สวยงามมากมาย
You know, even though the world is fallen,
ถึงแม้ว่าโลกใบนี้มันจะดูเสื่อมทราม ลง
you, you still see reflections of God's goodness and beauty in everything.
คุณก็ยังเห็นความงดงามหรือสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนเกี่ยวกับความดีของพระเจ้าปรากฏออกมาในทุกสิ่งทุกอย่างเลย
So, so I want to, I want to encourage you with this word today.
แล้ววันนี้ผมเองก็อยากจะหนุนใจคุณด้วยถ้อยคำนี้ นะครับ
That hold on to God's goodness.
ว่ายึดมั่นเชื่อมั่นในความดีของพระเจ้าเถอะ
Continue to believe that God is a good God.
แล้วก็อยากจะให้คุณเนี่ยเชื่อต่อไปนะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดีจริง ๆ
And continue to expect to see the goodness of God in your life.
แล้วก็เชื่อต่อไปว่าคุณเองจะได้เห็นความดีของพระเจ้าปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ
Because the enemy will always tell you,
เพราะว่าศัตรูเนี่ยมันจะมาคอยมาพูดกับคุณ นะ
well, if God is good, why did this happen to you?
อ่ะถ้าพระเจ้าดีจริงๆทำไมเรื่องนี้จะต้องมาเกิดขึ้นกับคุณได้ ล่ะ
If God is good,
ถ้าพระเจ้าดี
why is this happening?
ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิด ขึ้น
If God is good,
ถ้าพระเจ้าดี
why are you in this situation?
ทำไมคุณต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้
You know, the devil wants you to doubt God's goodness.
คือมารมันต้องการให้คุณสงสัยในความดีของ พระเจ้า
But God wants us to hold on to His goodness.
แต่พระเจ้าเองอยากจะให้เราเชื่อมั่นต่อไปในความดีของพระองค์
Because His goodness never changed.
เพราะความดีของพระองค์จะไม่มีวัน เปลี่ยนแปลง
His plan for you to experience His goodness has not changed.
แผนการที่พระองค์วางไว้ว่าอยากจะให้คุณได้รับประสบการณ์กับความดีของพระเจ้าก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
In the beginning, His heart was for every living being to experience His goodness.
เพราะตั้งแต่ตอนเริ่มต้นพระองค์มีหัวใจอยากจะให้การทรงสร้างทุกอย่างเนี่ยได้รับประสบการณ์กับความดีของพระองค์
You know, this is so important in our daily life.
นี่ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตประจำวันของเรานะ ครับ
And so therefore, confess today,
ดังนั้นอยากวันนี้อยากจะให้คุณเองได้สารภาพ
I will see the goodness of God
ให้คุณพูดออกมาว่าฉันจะได้เห็นความดีของพระเจ้า
in my life.
ในชีวิตของฉัน
My family will see the goodness of God.
ครอบครัวของฉันจะได้เห็นความดีของพระเจ้า
My business will see the goodness of God.
ธุรกิจของฉันจะได้เห็นความดีของพระเจ้า
Everything in my life
ทุกอย่างในชีวิตของ ฉัน
will see the goodness of God.
จะได้เห็นความดีของ พระเจ้า
You know, that declaration, that mindset is so important.
ดังนั้นแนวความคิดแบบนี้การพูดแบบนี้ออกมาเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ
And then when Jesus came
และเมื่อตอนที่พระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ามาในโลก
to the earth, remember, he began to reflect the heart of the Father to people.
จำได้ไหมว่าพระองค์เนี่ยพยายามที่จะสะท้อนภาพของพระบิดาอย่างถูกต้องให้กับผู้คนได้เห็น
You know, one time some of the disciples asked him,
ก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่เหล่าสาวกของพระองค์ได้ถามพระองค์ว่า
show us the Father.
ไหนขอพระองค์เปิดเผยพระบิดาให้ข้าพระองค์ได้รู้จัก ด้วย
And Jesus said,
พระเยซูบอกว่า
well, if you have seen me, you have seen the Father.
ถ้าท่านได้เห็นเราท่านก็ได้เห็นพระบิดาด้วย
He said, I only do what I see my Father do.
และพระองค์บอกว่าเราเนี่ยทำเฉพาะในสิ่งที่เราได้เห็นพระบิดาทรงกระทำ
You know, the book of Hebrews also tells us
และในหนังสือฮีบรูเองก็ได้บอกกับเรา
that Jesus is a perfect representation of the Father.
ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นภาพสะท้อนหรือว่าเป็นตัวแทนของพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง ที่สุด
And then the book of Acts says
และในหนังสือกิจการได้บอกว่า
that God anointed Jesus with the Holy Spirit,
พระเจ้าได้ทรงเจิมตั้งพระเยซูไว้ด้วยฤทธานุภาพของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
and he went about doing good.
และพระองค์เสด็จออกไปกระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์
Jesus went around showing the goodness of God to people.
พระเยซูคริสต์เสด็จออกไปเพื่อจะเปิดเผยให้ผู้คนได้เห็นพระบิดาและก็หัวใจของพระองค์อย่างถูกต้อง
Not one time did he talk to suffering people like this.
ไม่เคยมิแม้แต่ครั้งเดียวที่พระองค์ได้พูดกับคนที่กำลังประสบกับความทุกข์ยากลำบากว่า
Well, you deserve it.
โอ้ท่านสมควรที่จะต้องเจอแบบนี้
Well, well, the Father, God, wants you to suffer with this.
เพราะว่าพระเจ้าพระบิดาเนี่ยต้องการให้ท่านต้องทุกข์ทรมานกับเรื่องนี้
Not one time.
ไม่มีแม้แต่ครั้ง เดียว
He healed the sick.
พระองค์รักษาคน ป่วย
He cast out demons.
พระองค์ได้ขับผี ออก
You know, he fed the hungry.
พระองค์ได้เลี้ยงอาหารคนจำนวนมากมาย
He restored the sinners.
และพระองค์ก็กู้คืนให้กับคน บาป
You know, Jesus went around reflecting the goodness of the Father.
พระเยซูเสด็จออกไปเพื่อจะสะท้อนให้เห็นความดีหรือหัวใจของพระบิดา
It was so important to Jesus
มันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับพระเยซูนะครับ
that people see the goodness of God through his life and ministry.
ที่ผู้คนจำเป็นจะต้องได้เห็นความดีของพระเจ้าโดยผ่านทางชีวิตของพระองค์และงานรับใช้ของพระองค์ ด้วย
I'm telling you, in our Christian life,
ผมบอกคุณเลยนะคะว่าในชีวิตคริสเตียน ของเรา
it is very important that we never ever stop believing in the goodness of God.
มัน
Never.
มันเป็นเรื่องสำคัญนะที่เราเนี่ย จะต้องไม่มีวันหยุดเชื่อหรือว่าหวังในเรื่องความดีของพระเจ้า
And all of us are tempted to.
แต่ว่าเราทุกคนมันก็มีโอกาสไงที่อยากไม่อยากจะคิดแล้วว่า พระเจ้าแสนดีอ่ะ
You know, our mind begins to think,
บางทีความคิดมันก็เริ่มบอ กว่า
well, if God is good, why is my family like this?
อ้าวถ้าพระเจ้าดีจริงๆทำไมครอบครัวของฉันต้องเป็นแบบ นี้
If God is good, why is this situation like this?
แล้วถ้าพระเจ้าแสนดีทำไมสถานการณ์ตรงนี้มันถึงเกิดขึ้น
And we begin to question the goodness of God.
และเราก็เริ่มที่จะสงสัยในความดีของพระเจ้า
Did you know
คุณรู้ ไหม
that when we stop looking to the goodness of God,
ว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราหยุดเชื่อหยุดหวังแล้วก็ไม่คิดว่าความดีของพระเจ้าจะเกิดขึ้นกับเรา
our faith becomes poisoned.
ความเชื่อของเรามันจะโดนวางยาพิษ
So I'm challenging you today.
วันนี้ผมอยากจะท้าทายคุณ
It doesn't <laughs> matter how you feel.
ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็ไม่สำคัญ
It doesn't matter what you see.
ละ หรือว่าคุณเห็นอะไรเกิดขึ้นก็อย่าไปสนใจ
Be- believe
ให้เชื่อต่อ
that my God is good
ว่าพระเจ้าของฉันยังแสนดี อยู่
and I will see the goodness of God.
แล้วยังไงฉันก็จะได้เห็นความดีของพระเจ้าแน่นอน
In James one seventeen it says,
ในยากอบนะคะบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดได้บอกว่า
every good gift and every perfect gift is from above
ของดีๆและยอดเยี่ยมทุกอย่างลงมาจากพระเจ้าเบื้องบน
and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning.
พระองค์เป็นผู้สร้างดวงสว่างต่างๆในฟ้าสวรรค์แต่พระองค์ไม่เหมือนกับดวงสว่างเหล่านั้นหรือเงาของมันที่เคลื่อนไหวไปมาเพราะพระองค์จะไม่เคยเปลี่ยนแปลง
And what a wonderful scripture this is.
ตรงนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่มีความหมายสุดยอดมากเลย
Every good gift comes from God.
เพราะข้อนี้บอกให้เรารู้ว่าของประทานอันดีทุกอย่างมาจากพระเจ้า
Because that's the nature of God.
เพราะนั่นคือนิสัยของพระเจ้าอยู่ แล้ว
He wants to reveal His goodness to you.
พระองค์ต้องการที่จะเปิดเผยความดีของพระองค์กับคุณ
He wants you to live under His goodness
และพระองค์เองก็อยากจะให้คุณมาดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ความดีของพระองค์
every single day.
ทุกๆวันด้วย
And then it says
และยังบอกอี กว่า
that there is no variation of shadow of turning.
ก็คือจะไม่มีเงาของการแปรปรวนหรือของการเปลี่ยนแปลงในพระเจ้าแม้แต่นิดเดียว
It means
นั่นหมายความว่า
God's goodness never changes.
ความดีของพระเจ้าจะไม่มีวันเปลี่ยนไป
God never stops being good.
และพระเจ้าจะไม่มีวันหยุดทำสิ่งที่ดีๆให้คุณ
That's impossible.
มันเป็นไปไม่ได้เด็ด ขาด
God is always good
พระเจ้าทรงแสนดี ตลอดเวลา
and He's working good in your life.
และพระองค์กำลังทำให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ
Stand on the goodness of God.
ยืนหยัดเชื่อมั่นในความดีของพระเจ้าต่อไป
Something good is happening to you
สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้ว
and your family.
และครอบครัวของคุณด้วย
Don't believe the lie of the devil.
อย่าไปหลงเชื่อคำโกหกของมารเด็ดขาด
Your Heavenly Father
พระบิดาบนสวรรค์ของ คุณ
is good
ดีจริงๆและพระองค์จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
and He never changes. Let me pray for you.
ผมขออธิษฐานเผื่อคุณนะครับ
And Father, I pray for anybody listening right now who may be doubting the goodness of God.
พระบิดาลูกขออธิษฐานเผื่อใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้และเขาอาจจะยังมีความสงสัยในความดีของพระเจ้าอยู่
I pray that by the Holy Spirit, you will tune their hearts and their minds to know the truth.
ผมขออธิษฐานว่าด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะปรับเปลี่ยนความคิดจิตใจของเขาให้เข้าใจในความ จริง
To be confident in the goodness of the Father.
ที่เขาจะมีความมั่นใจในความดีของพระบิดาเกิดขึ้นอีกครั้ง หนึ่ง
I pray that they will have a greater revelation
และผมขออธิษฐานว่าเขาจะได้รับการเปิดเผยความจริงอย่างยิ่งใหญ่
of the goodness of God.
เกี่ยวกับความดีของพระเจ้า
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, we'll see you again next time.
และเราจะพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไป
May God bless you abundantly.
ขอพระเจ้าอวยพรคุณอย่างมากมายอุดมสมบูรณ์เหลือล้นเลยนะครับ